สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ และวันนี้ผมก็จะมาทำการคาดการณ์ฟีเจอร์ Player of the Week นะผมหรือว่า POTW ที่จะมาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมจะมีใครบ้างไปดูกันเลยครับผม อันนี้อ้างอิงจากสื่อต่างประเทศนะครับผมเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับ คนแรกครับผมเป็นผู้รักษาประตูครับผมก็เหลือตันอยู่ที่ 92 เลยนะครับ อันนี้คืออ้างอิงจากสื่อต่างประเทศนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับโอเค คนที่ 2 ครับผมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับตันอยู่ที่ 93 เลยนะครับผมเป็นเซนเตอร์แบ็กจากนาโปลีนั่นเองนะครับ คนต่อมานะครับผมในตำแหน่ง CF นะครับผมเป็นนักเตะเอเชียนะครับก็โชว์ฟอร์มได้สดมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับผมตันอยู่ที่ 92 เลยนะครับ และคนต่อมาครับผมในตำแหน่ง AMF กันบ้างครับผมมาที่กองกลางกันบ้างนะครับ ตันอยู่ที่ 96 เลยนะครับ และคนต่อมาครับผมในตำแหน่งปีกซ้ายครับผม LWF นะครับ ก็ตันอยู่ที่ 96 เช่นกันนะครับผมโอเค ไปต่อครับ คนนี้ครับผมตำแหน่ง CF ครับตันอยู่ที่ 96 เช่นกันครับผมปัจจุบันอยู่ที่แอตมาดริดนะครับผมคนนี้โชว์ฟอร์มโหดเหมือนกันนะครับผม และคนต่อมาครับผม AMF อีกหนึ่งคนนะครับ แต่คนนี้ค่าพลังโหดนะครับผมตันอยู่ที่ 98 เลยครับผมจากโรม่าต่อด้วยแอนดรูโรเบอร์สันครับตำแหน่งแบ็กซ้ายนั่นเองนะครับผมจากลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวดนะครับ และคนต่อมาครับผมเซอร์คิโอรามอสครับผมตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กล่าสุดก็คือเพิ่งเปิดประตูแรกนะครับผมในสีเสื้อของ PSG ได้แล้วนะครับผมสำหรับเซอร์คิโอรามอสนะครับ และคนต่อมาผมมาคัสแรดฟอร์ดครับผมแมนยูส่งเข้าประกวดนะครับ ผลงานล่าสุดก็คือลูกยิงนาทีบาปนะครับผมทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเวสต์แฮมไปได้1-0นั่นเองนะครับ และคนสุดท้ายผมที่สื่อต่างประเทศให้มาก็คือโจชัวคิมมิกครับผม DMF กองกลางจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับผมค่าพลังตันอยู่ที่ 99 เลยนะครับผมอันนี้คือสื่อต่างประเทศให้ข้อมูลมานะครับในตำแหน่ง DMF หรือว่ากองกลางตัวรับนั่นเองนะครับผมจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับทั้งหมดทั้งมวลที่สื่อต่างประเทศให้ข้อมูลมานะครับก็คือเป็นการคาดการณ์นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมก็คือฐานข้อมูลที่สื่อต่างประเทศให้มานะครับผมเป็นการคาดการณ์ Feature Player of the Week หรือว่า POTW ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างครับในแพ็คนี้หรือว่าอยากให้ฟีเจอร์คนไหนมากันบ้างเพิ่มเติมนะครับผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ